สวัสดีค่ะ วันนี้ SS Army TV นะคะ พามาอยู่ที่หน้าร้านกะหรี่พับคุณจุ๋มค่ะ
กะหรี่ปั๊บ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่หนุ่ม
วันนี้เราจะไปชมฟุตบอลนะครับสมุทรปราการ เอฟ ซี เปิดบ้านพบทีมขุนศึกสระบุรี
พบ
เอฟ ซี นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเป็นนัดที่ยิ่งใหญ่เพราะเราจะไปเตะกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับผม
เย้นะคะ ตอนนี้สมาชิกของเราคับคั่งมากเลยนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังรอรถที่จะพาเราไปราชมังคลานะคะ อยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรวมกันว่ามีใครมาบ้าง ไปดูเลยค่ะ มาเจอหนึ่งคนค่ะ คนนี้นั่งรออยู่นานแล้ว สวัสดีค่ะมด
สวัสดีฮะ
พูดถึงบรรยากาศวันนี้รู้สึกยังไงบ้างจะได้ไปราชมังคลา
อ๋อดีใจมากเลยค่ะได้ไปสนามใหญ่อย่างนี้ <laughs> เป็นครั้งแรกที่จะได้ไปอะค่ะวันนี้ก็เตรียมตัวพร้อม
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่น่าสัมภาษณ์
เดี๋ยวดูกลุ่มใหม่กลุ่มใหม่
ดูอีกกลุ่มนึงนะคะกลุ่มนี้ น้องๆกลุ่มนี้ค่ะมาใหม่ อันนี้น้องกี้นะคะพาเพื่อนๆมาห้าหกคนนะคะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอ่าแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยน้อง
จิกกี้ครับจิกกี้
อ่า ชื่อน้องกี้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างกับนัดนี้
ก็รู้สึกดีใจที่จะได้ไปเยือนสนามที่ใหญ่สุดในประเทศไทยครับผมเพราะแต่ก่อนก็ผ่านเฉยๆไม่ได้เข้าไปครับก็วันนี้เข้าไป
เชียร์เชียร์ อ๋อแล้ว แล้วเชียร์ขุนศึกสระบุรีมานานหรือยังคะ
ก็เพิ่งเชียร์ฤดูกาลนี้ครับผมพาที่ที่ย้ายมาเตะที่สระบุรีครับ
โอเค วันนี้พาเพื่อนๆมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปสนุกกันเอาไปดูคนไหนกันดีอีกต่อ
ครับหลายคนครับ
กวนใหญ่นู่นเลยมิตรเก็บตะวัน
อ่าไปดูคนเก็บตะไวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ครับ ครับผม
วันนี้พี่เป็ดรู้สึกไงบ้างคะจะได้ไปราชมังคลากีฬาสถาน
โอ้ ดีใจมากครับเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตและเป็นครั้งหนึ่งเอ่อเป็นประวัติศาสตร์ที่ทีมใน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อดิวิชั่นสองเรานะครับได้ไปลุยในในระดับระดับเอ่อสนามระดับประเทศนะครับดีใจมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้พี่แอดพาพลพรรคเอ่อขุนศึกเก็บตะวันมาเยอะไหมคะ
อ่าถามน้องใหม่ด้วยนะ
ประมาณสองร้อยกว่าชีวิตครับผม
สองร้อยกว่าชีวิตแล้วรถเราจะพอไหมคะพี่
ก็อาจจะต้องนั่งหลังคาอะไรกันหรือว่าอาจจะเกาะท่อไปครับ
อ่า ค่ะเดี๋ยวให้พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มไปสัมภาษณ์ด้านนู้นบ้าง
อ่าเราพลาดแล้วเนาะ
ก็เดี๋ยวมีอีกสมาชิกใหม่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ทราบชื่อนิดนึงครับ
ชื่อชาติครับ
พี่หญิงครับ วันนี้มาดูนัดเยือนนัดครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกครับพี่
เราที่บ้านล่ะครับผม
ที่บ้านดูเกือบทุกนัดครับถ้าว่างครับ
วันนี้รู้สึกไงบ้างที่เราจะไปเยือนสนามที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผม
ก็ ผมก็ตื่นเต้นครับพี่ ผมเพิ่งเคยไปครั้งแรก <laughs> ก็อยากเชียร์ให้เต็มที่ครับ
อ่า ครับนี่เป็นบรรยากาศเล็กน้อยๆก่อนที่จะขึ้นรถไปที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศอะไรจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับผมหนุ่มทอแมนรายงานจากหน้าร้านกะหรี่ปั๊บครับผม